สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ และช่องทองเอกไทยเดนมาร์กนะท่านผู้ชมช่องน้องใหม่ วันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้และก็แนะนำสมุนไพรที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น แต่วันนี้เราก็จะมารู้จักและทำความเข้าใจกันนะครับว่าสมุนไพรชนิดนี้มีชื่อว่าอย่างไรมีสรรพคุณอย่างไร สรรพคุณมันเป็นอะไร เอาส่วนไหนไปทำบ้างนะครับและแก้อาการแบบไหนนะครับสมุนไพรชนิดนี้เป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าชนิดหนึ่งท่านผู้ชมที่โจไม่ค่อยได้แนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้โตเต็มที่แล้วท่านผู้ชม เราก็มาจะมาคุยกันเรื่องของ เอ็นตึงเอ็นอักเสบ เราก็จะมาพูดกันว่าสมุนไพรชนิดนี้มันใช้ส่วนใบในการที่จะไปต้มเคี่ยวนะครับให้ได้ในขณะที่พอเหมาะ เราก็จะเอามาต้ม ดื่มกันนะครับเพียงไม่กี่วันท่านผู้ชมอาการเอ็นตึงเอ็นอักเสบก็จะหายไป เราจะใช้สมุนไพรคนทีสอ นะครับสมุนไพรคนทีสอเนี่ยเป็นสมุนไพรที่แก้เอ็นตึงเอ็นอักเสบ ทีนี้เอ็นตึงเอ็นอักเสบเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรและก็มีสาเหตุ ต่างๆมากมายที่เราจะต้องมาคุยกันว่านะครับเป็นเพราะอะไรเอ็นมันถึงตึงเอ็นมันถึงอักเสบ และเราจะใช้สมุนไพร คนทีสอนี่แหละใช้ในการบำบัดวันนี้เป็นการให้ความรู้นะท่านผู้ชมถ้าหากท่านใดมีอยู่ที่บ้านแล้วก็สามารถที่จะนะครับมาทำกินได้แต่ในขณะที่พอเหมาะที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้คนทีสอแก้เอ็นตึงเอ็นอักเสบชะงัดนักเลยครับ เอาท่านผู้ชมเราก็จะมาทำความรู้จักกันกับสมุนไพร แก้เอ็นตึงเอ็นอักเสบนะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับมีผลแล้วนะท่านผู้ชม โจก็จะมาถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า ผลเขาเป็นแบบนี้เป็นพวงแบบนี้และดอกเป็นสีอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นช่อดอกนะครับ เป็นช่อดอก ดอกเขาจะออกสีม่วงๆนะท่านผู้ชมเรามาดูทางนี้แล้วกัน สมุนไพรต่อไปนี้นะครับเป็นสมุนไพรที่ มีสรรพคุณแก้เกี่ยวกับเอ็นตึงเอ็นอักเสบได้อย่างดีนะครับและก็เป็นที่ยังไม่แพร่หลายมากมายซึ่งนะครับในงานการวิจัยเนี่ยเขาก็จะใช้สมุนไพรตัวนี้แหละท่านผู้ชม ในการแก้เอ็นตึงเอ็นอักเสบนะครับเนื่องจากการทำงานตรากตรำที่ มากมายและในการออกกำลังกายท่านผู้ชม เป็นอะไรเรามาทราบกันเลยนะครับ สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเอ็นตึงเอ็นอักเสบสมุนไพรชนิดนี้เป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าอีกชนิดหนึ่งและก็มีทางด้านสรรพคุณที่มากมายและก็โดดเด่นวันนี้โจคัดมาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเอ็นตึงเอ็นอักเสบเกิดจากอะไรท่านผู้ชม เอ็นตึงเอ็นอักเสบนะครับก็คือว่าการบวมของกล้ามเนื้อนะครับซึ่งนะครับมีพังผืดที่เป็นข้อต่อระหว่าง กล้ามเนื้อและก็กระดูกท่านผู้ชมก็คือเอ็นของเรานี่แหละนะครับและทำมีอาการบาดเจ็บมีอาการอักเสบที่มากมายเนื่องจากหลายๆสาเหตุท่านผู้ชม เราก็จะมาพูดกันว่าสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนเป็นเนี่ยนะครับ อย่างเช่นตีกอล์ฟ ว่ายน้ำเทนนิส และทำงานตรากตรำที่แบกแบกค้ำหามในช่วงจังหวะที่ใช้กล้ามเนื้อส่วนนั้นบ่อยๆท่านผู้ชม ส่วนไหนที่ที่มีอาการอักเสบบ่อยๆตามข้อมือนะครับตามข้อมือตรงข้อตรงไหนที่เป็นข้อท่านผู้ชมข้อศอกหัวไหล่สะบักหลังเนี่ยนะหัวไหล่แล้วก็ตามสะโพกนะท่านผู้ชมแล้วก็หัวเข่าตามข้อต่างๆท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นขาเป็นแขน อย่างที่บอกไว้นะครับ สมุนไพรเนี่ยนะครับสมุนไพรคนทีสอเนี่ย เราจะใช้ส่วนของใบมาทำการต้มดื่มท่านผู้ชมทีนี้นะครับ เรารู้อาการกันละทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องอาการอาการที่หลายๆคนเป็นนี้ก็คือจะปวดแบบตื้อๆนะครับ อ่าปวด แบบบ่อยๆท่านผู้ชมแล้วก็มีอาการตื้อๆตามข้อต่างๆที่เรามีอาการแบบนั้นนะครับและมีอาการบวมแดงบวมนูนขึ้นมานะครับเขาเรียกว่ามีอาการตามข้ออักเสบต่างๆและ ถ้าเป็นหัวเข่านะท่านผู้ชมเราก็จะนั่งนั่งขัดสมาธิไม่ได้เพราะเอ็นมันตึงนะครับเอ็นมันอักเสบ และมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับอาการพวกนี้นะครับมันสามารถที่จะหายได้ภายใน สองถึงสาม วันท่านผู้ชมและก็สามารถเป็นได้อีก เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเป็นให้หายนะครับแต่สมุนไพรที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยนะครับ สมุนไพรคนทีสอท่านผู้ชมสมุนไพรคนทีสอน่ะเป็นสมุนไพรที่อ่าหลายๆคนเนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่นะครับแต่ในการนำวิธีการนำมาใช้เนี่ยเกี่ยวกับเอ็นอักเสบ อ่าเอ็นตึงเนี่ยท่านผู้ชมเพราะว่าอย่าลืมนะว่าเอ็นเราเนี่ยคือไม่ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นกระดูกถ้าไม่มีเอ็นนะครับเอ็นนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับเอ็นนี้ก็คือเส้นหลอดเลือดของเรานั่นแหละท่านผู้ชมมันจะโยงมันจะเชื่อมต่อระหว่างกระดูกและก็กล้ามเนื้อนะครับมันจะเป็นพังผืดจับกันขึ้นมาถ้าตรงนั้นมันเกิดการอักเสบจากการที่เราแบกของหนักๆทำท่าเดิมๆซ้ำๆนะครับ ซ้ำๆนี่บางคนน่ะแบกหามนะครับโอ้โหแบบ แล้วก็ย่อเข่าเดี๋ยวก็ใช้แขนใช้อะไรเนี่ยคือใช้ซ้ำๆบ่อยๆมันเกิดการอักเสบได้เอ็นตึงเอ็นอักเสบได้ท่านผู้ชมนี่แหละนะครับกล้ามเนื้อของคนเรามันไม่ใช่เหล็กนะครับ เขาบอกบางทีทำงานเกินเกินน้ำหนักที่ตัวเองจะรับไหวก็ยังทนแบกทนหามและกีฬาที่ผมจะต้องพูดถึงนี้ก็คืออย่างกีฬา เล่นกล้ามนะครับเล่นกล้ามเล่นเพาะกายเนี่ยท่านผู้ชมอ่าเพาะกายสไตล์ในแบบเพาะกายอ่าอะไรก็แล้วแต่อย่างที่โจเคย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 เล่นนะ โจก็มีการอักเสบเหมือนกันนะครับกล้ามเนื้อโจอักเสบอ่าตรงบริเวณหัวข้อเข่าตามเอ็นนะครับผมจะมีปัญหามากในการแบกน้ำหนักดูภาพผมไปก่อนนะท่านผู้ชม คืออาจจะใส่กางเกงในบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเรามีเรามีดีแล้วก็มาโชว์กัน เอาละนะครับทีนี้กีฬา ก็จะเป็นอ่ากีฬาตีกอล์ฟอ้าวใครตีกอล์ฟก็จะมีการสวิงท่านผู้ชมมีการสวิงใช้หัวไหล่ใช้สะบักนะครับเพื่อจะเอี้ยวตัวไปก็จะปวดสะโพกนะครับแล้วก็ข้อศอกแล้วก็ข้อมือเพราะฉะนั้นในการตีกอล์ฟท่านผู้ชมก็จะมีปัญหาในเรื่องนี้มาก นะครับถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยส่วนมากหมอก็จะจ่ายยาตามโรงพยาบาลแล้วก็จ่ายยาแก้อักเสบนะครับ เอ็นอักเสบข้ออักเสบเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไรมาพิธีรีตองเหมือนสมุนไพรคนทีสอนะท่านผู้ชม นะครับมันเป็นอย่างนั้นแต่นะครับทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมเราก็มาพูดมาคุยกันว่า กีฬาอีกประเภทหนึ่งก็คือว่ายน้ำ ว่ายน้ำเนี่ยท่านผู้ชมมันก็มีท่าหลากหลายหลากหลายสไตล์มากมายนะครับอาจจะอยู่บนที่กระโดดสูงนะครับลงมาพวกนี้ก็จะตีลังกาลงมาเพราะฉะนั้นมันจะปวดตามข้อนะครับข้อตึงข้ออักเสบท่านผู้ชมเอ็นตึงนี่แหละนะครับเกิดอาการบาดเจ็บเกิดอาการอักเสบได้มีอาการบวมแดงตามข้อได้ นะครับ มันเรื้อรังได้ท่านผู้ชม เราจะใช้สมุนไพรนี่แหละนะครับทีนี้มีมีตีกอล์ฟมีว่ายน้ำ ตีเทนนิสนะครับ กีฬาอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมพวกนี้มันมีการใช้ข้อที่แบบเยอะมากมาย นะครับเยอะมากมายแล้วก็แบกของอย่างที่โจว่านั่นแหละนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับนักกีฬาเพาะกายสไตล์ในแบบอย่างผมเนี่ยนะครับ ผมก็เล่นเพาะกายสไตล์ในแบบนะครับแล้ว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 ไอ้นี่ก็ คือคือมันทำให้ปวดตามข้อได้เลยนะครับเป็นอย่างนั้น เราใช้สมุนไพร นี่แหละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวยกกล้องมาเลย สมุนไพรคนทีสอ และเราก็จะมาพูดกันว่าเอ๊ะคุณโจ ทำอย่างไรนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าเนาะ อ่ะนี่ย้ายกล้องแล้วนะครับ สมุนไพรชนิดนี้เราก็จะใช้ใบท่านผู้ชม เราก็จะใช้ใบ นะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ใบนะครับฟังนะครับวิธีการใช้ สามสิบถึงสี่สิบ ใบเอาใบแห้งก็ได้ใบสดก็ได้ แต่ถ้าเป็นใบแห้ง เราจะทำยังไงใบสดเราจะทำยังไง เอาใบแห้งเราก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ใบ ต้มน้ำให้ได้สามแก้ว ประมาณนะสามแก้วหลังจากนั้นเราเคี่ยวนะครับให้ได้หนึ่งแก้ว เคี่ยวเลยนะท่านผู้ชมเคี่ยวให้มันจนมันข้นเลยให้ได้หนึ่งแก้วจากสามแก้วนะ ก็ใช้เวลาพอสมควร และเราจะกินครั้งละประมาณครึ่งแก้วตอนเช้าหนึ่งแก้วตอนเย็นหนึ่งแก้วก่อนอาหาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีทีนี้ถ้าเป็นใบสดทำยังไงนะครับถ้าเป็นใบสดเนี่ยเราก็จะใช้นะครับ สามสิบถึงสี่สิบ ใบเช่นกันท่านผู้ชม เราก็เอามาเคี่ยวเหมือนกันในน้ำสามแก้วนะครับพอเคี่ยวเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมเราก็เคี่ยวเคี่ยวไปจนให้ได้ประมาณหนึ่งแก้วเหมือนกันนะครับเราก็แบ่งกินเช้าเช้าครึ่งแก้วเย็นครึ่งแก้วก่อนอาหาร ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอาการเอ็นตึงเอ็นอักเสบก็จะผ่อนคลายไปและก็ดีในที่สุดท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเรามีตัวช่วยและก็คือคนทีสอนะครับไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟว่ายน้ำ เล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ที่ใช้ข้อเยอะๆนักฟุตบอลนักเทนนิสกีฬาแทบทุกประเภทเลยท่านผู้ชมที่ใช้กำลังกายกำลังใจและในการที่ใช้ข้อพับข้องอข้อศอกข้อต่อต่างๆนะครับก็จะมีอาการบวมขึ้นมาเพราะว่าเอ็นตึงและก็เอ็นอักเสบ จากการใช้กิริยาต่างๆที่มากมายท่านผู้ชมสมุนไพรคนทีสอสำหรับวันนี้ในการเสนอแนะนะครับและก็ให้ความรู้ไปด้วยกันท่านผู้ชมถามว่าอาโจทำได้ทำขายไหมยังครับ มันไม่เยอะพอท่านผู้ชม แต่วันนี้เราก็ให้ความรู้นะครับอ่า กันดีกว่านะครับเป็นอย่างนั้นดีกว่าเนาะนี่แหละครับผม กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคามช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กนะท่านผู้ชมสมุนไพรคนทีสอนะครับใบลักษณะใบเขานะท่านผู้ชมจะเป็นใบลักษณะนี้ สามแฉกแบบนี้นะครับอันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้สามนะครับ จะเป็นลักษณะนี้คนทีสอแก้เอ็นตึงเอ็นอักเสบชะงัดนักแล สิบอกให้